You're like a shot of good emotions with eyes like oceans. You say when I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow. Yeah. Say yes, I do. Oh, yes, I do. Yeah. 'Cause I'm inside a rainbow. Like I'm inside a rainbow. 'Cause I'm inside a rainbow.
คือคือขอโทษ
ไม่ไม่เป็นไร
งั้นฉันกลับไปที่ห้องก่อนนะ
ให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไร ฉันขอตัวก่อนนะ
เออเอออืมเออ ตอนนี้ฉันต้องไปทำอะไรนะ อ๋ออ๋อฉันต้องไปทำงานต่อนี่เอง
หนึ่งอาทิตย์ต่อมา
คำใบ้แผ่นใหม่มาแล้วล่ะ
ข้างในเขียนว่าอะไรบ้างล่ะ
เออ ข้างในเขียนไว้ว่า
ต่อไปเป็นผู้พิทักษ์คนที่สี่สินะท่าน ผู้พิทักษ์คนที่สี่เนี่ยต้องอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะกับเขา สถานที่นั้นก็คือ คือที่ไหนดีนะ อ๋อใช่แล้ว อยู่ในที่ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปมากๆ แต่ก็นะ พวกท่านอาจจะไม่รู้จักที่นี่หรอกนะ เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเสกของได้ด้วยล่ะ และใช้พลังได้ด้วย โอ้ มากไปแล้วสินะ งั้นผมให้คำใบ้แค่นี้ดีกว่า โชคดีนะท่านทั้งหลาย
เสกของได้เหรอ
ใช้พลังได้ด้วยงั้นเหรอ
มันก็ไม่เกือบทุกดินแดนเลยนะ ที่สามารถใช้พลังได้นะ
มันก็จริงนะ แต่จะเป็นดินแดนไหนนะที่ใช้พลังเวทเป็นหลัก ดินแดนอะไรนะ
ออร่า พอจะรู้จักไหมล่ะ
ฉันขอนึกแป๊บนึงนะ อ๋อใช่ ดินแดนแห่งเวทมนต์น่ะ
เอ๊ะ ดินแดนแห่งเวทมนต์เหรอ มันไกลจากดินแดนเรามากๆเลยนะ แถมอีกอย่าง ดินแดนนั้นเข้าถึงยากกว่าดินแดนแห่งเกมซะอีกนะ
มันจะมีดินแดนไหนอีกล่ะที่ใช้พลังเวทเป็นหลักอ่ะ
เออ มันต้องมีที่อื่นสิ อย่างเช่น ดินแดนแห่งท้องฟ้าไง
อืมฉันว่าไม่ใช่อ่ะ เราลองไปดูที่ดินแดนแห่งเวทมนต์ก่อนดีไหมถึงจะใช้เวลาเดินทางหน่อยแต่พวกเราก็ต้องลงทุนนะ เพื่อที่จะพาผู้พิทักษ์คนที่สี่กลับมาน่ะ
งั้นก็ได้ เพื่อพาผู้พิทักษ์คนที่สี่กลับมา ฉันยอมทำทุกอย่างเลยนะ
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
ถ้าถ้าที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ยถ้าทำไมฉันตื่นขึ้นมาแล้วมาอยู่ที่นี่ได้อะถ้าจำไม่ผิดนะ ฉันโดนไอ้สลามสีรุ้งจับตัวมาแน่เลยฮ่านานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันมาอยู่ที่นี่นะ
เธอเป็นใคร
เอ๊ะเอ๊ะ เสียงใครกันน่ะ
ฉันถามว่าเธอเป็นใคร
ฉฉฉัน ฉันเป็นผู้พิทักษ์คนที่สี่ของดินแดนแห่งสายรุ้ง
หืม
เอ๊ะเฮ้ย
อะไรของเธอเนี่ยจะตกใจทำไม
ก็ ก็ ก็คุณผมมาแบบนี้ ใครจะไม่ตกใจบ้างล่ะ
เมื่อกี้เธอพูดว่าดินแดนแห่งสายรุ้งงั้นเหรอ
ใช่ใช่
แล้วมาที่นี่ได้ไงล่ะ
จะฉัน ฉันโดนจับตัวมันอะ
เอ๋โดนจับตัวงั้นเหรอ ทั้งๆที่มาอยู่ในโรงเรียนแท้ๆ ทำไมเมื่อกี้จับพลังชีวิตไม่ได้เลยล่ะ
ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่คือดินแดนแห่งเวทมนต์ และตรงที่เธอยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโรงเรียนสอนเวทมนต์
เอ๊ะเอ๊ะดินแดนแห่งเวทมนต์งั้นเหรอททำไม ทำไมฉันถึงมาไกลจากดินแดนแห่งสายรุ้งขนาดนี้ล่ะ
งั้นเธอตามฉันมาก่อนละกันนะ
แล้ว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 ฉันจะไว้ใจเธอได้ยังไงกันอะ
เธอคิดว่าไงล่ะ ถ้าเธอไม่ตามมาก็ตามใจแล้วกันนะ
เออเออก็ ก็ได้นำไปเลย
โห ที่นี่เองเหรอเนี่ย
หืม ใหญ่มากๆเลยฮะ แล้วพวกเราจะเดินหาเจอไหมอ่ะ
ก็ต้องเจออยู่แล้วเลยนะ แต่ต้องใช้เวลาก็เถอะนะ
งั้นเข้าไปข้างในกันเถอะ
เอ่อ
พวกเธอทั้งสองคนหยุดอยู่ตรงนี้แหละ
เธอ เธอเป็นใครกัน
ฉันชื่อเอเลน เป็นอาจารย์สอนเวทมนต์ของโรงเรียนนี้ พวกเธอสองคนเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อออร่าค่ะ ส่วนคนนี้แดนเป็นเจ้าชายแห่งดินแดนสายรุ้งค่ะ พวกเรามาตามหาผู้พิทักษ์คนที่สี่ที่ถูกจับไปค่ะ
ผู้พิทักษ์คนที่สี่ ทำไมเธอคิดว่าอยู่ที่นี่ล่ะ
ก็เพราะในคำใบ้มันบอกว่าผู้พิทักษ์คนที่สี่มาอยู่ที่นี่นะครับ
งั้นตามฉันมาแล้วกันนะ เมื่อสองนาทีก่อน ศาสตราจารย์เกลพบคนแปลกหน้ามาอยู่ในโรงเรียนของเรา ฉันจะลองให้พวกเธอเข้าไปดูแล้วกันว่าใช่คนที่ตามหาหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวฉันรอนายอยู่หน้าห้องนะนายเข้าไปเถอะแดน
ทำไมไม่เข้าไปด้วยกันล่ะ
ฉันไม่รู้ว่าผู้พิทักษ์คนที่สี่หน้าตาเป็นยังไงนายเข้าไปดูเถอะ
ถ้างั้นก็ตามฉันมาแล้วกันนะ
ครับ
เออ ศาสตราจารย์คะ
หืมว่าไงเอเลนแล้วนั่นใครล่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าชาย
นนาย
ผู้ชายคนนี้ชื่อแดน เป็นเจ้าชายที่มาจากดินแดนแห่งสายรุ้งนะคะ
ส่วนคนนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์คนที่สี่มาจากดินแดนแห่งสายรุ้งเหมือนกันเนี่ย งั้นก็แสดงว่านายมาตามหาเขาเหรอ
ครับ ผมมาตามหาผู้พิทักษ์คนที่สี่ครับ
งั้นเหรอ
เจ้าเจ้าเจ้าชาย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ครับ
เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ที่ช่วยเขาไว้อะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็แค่สัมผัสได้ถึงบางอย่างพอเห็นว่าเป็นคนของดินแดนสายรุ้งก็เลยพามาที่ปลอดภัยก็แค่นั้นเอง
นั่นแหละครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
โชคดีนะ
ทำไมศาสตราจารย์มั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ
มั่นใจอะไรล่ะ
ก็ทำไมถึงมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้มาตามหาผู้พิทักษ์ของดินแดนแห่งสายรุ้งอะ
ฉันก็แค่สัมผัสได้นะ
งั้นเหรอคะ
เธอไปทำงานต่อเถอะนะเอเลน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีเรื่องแปลกๆตลอดเลย ดูเหมือนว่าจะเจอง่ายจังเลยเนาะแล้วทำไมเจ้านั่นถึงพามาที่นี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสินะ
เธอเป็นใครงั้นเหรอ
ฉันชื่อออร่าน่ะ
ออร่ามาช่วยฉันตามหาผู้พิทักษ์ทั้งเจ็ดน่ะนะ
อืม ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
ขขอบคุณอะไรล่ะ
ขอบคุณที่ช่วยเจ้าชายตามหาพวกเรานะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เออโอ้ย
แดแดนแดนเป็นอะไรไปอ่ะ
เออหนัก หนักไปทั้งตัวเลย แต่แถแถปวดหัวอีกเออคือ
แดแดแดน
เจ้าชาย
แดนนายเป็นอะไรไปล่ะแดน
เกิดอะไรขึ้นอะ
เมื่อเมื่อกี้จู่ๆแดนก็สลบไปแล้วเขาก็พูดว่าปวดหัวแล้วก็บอกว่าหนักไปทั้งตัวเลยอะค่ะ
งั้นพาแดนไปที่ห้องพยาบาลก่อนเถอะนะ
ค่ะ เกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอคะแดนเป็นอะไรไปคะ
คงเพราะโดนพลังของพวกนักเวทด้านมืดดักโจมตีน่ะ
แล้วแล้วทำไมต้องทำร้ายแค่แดนคนเดียวเหรอคะทำไมพวกเราสองคนไม่โดนล่ะ
ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมถึงทำร้ายแค่แดนคนเดียว ทำไมไม่ทำร้ายพวกเธอกันนะ
แล้วแล้วแล้วเจ้าชายไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ฉันน่ะไล่เวทรักษาให้ได้แล้ว ตอนนี้เขาก็ปลอดภัยแล้วล่ะ
แล้วแล้วแดนจะฟื้นตอนไหนเหรอคะ
คิดว่าคงจะเป็นพรุ่งนี้แหละนะ
อืมงั้นเหรอคะงั้นฉันขออยู่เฝ้าเขาเองค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
แดนนายอย่าเป็นอะไรไปเลยนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย